สวัสดีครับทุกท่าน ผู้ใดเอิ่นกัปตันกัปตัน ใครแอบเอาอะไรมาให้ หึ
เอาไงขอบคุณครับยัง
<laughs> พอเอาอาหารมาให้ทุกท่าน
ว้าว
มันอะไร มันคืออะไรอู
ว้าวแม่
้
ว้าว
เนื้อต้ม
เอาปั่นจักรยานไปเรียกพี่บูมาแล้ว
เจียวเพราะว่าพ่อทำแม่เขาทำเนื้อต้ม จิ้มเจียวเนาะ
ใช่
อ่ะ งั้นเราก็ทานข้าวกันเลยดีกว่าทุกท่านนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเรียกพี่บูไปลูกปะ
เดี๋ยวไปตามพี่บูอาบน้ำเสร็จหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวไปเรียกบูก่อน เดี๋ยวจะแจ้งรอนะ
ได้
อ้วนมาล้างมือก่อน
ไปลูกปะ
ล้างมือก่อน แตงเหรอเธอล้างแตงก่อนไหม
เอาไปแล้วไปสิอ่ะ
คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้กินหรอกดูได้ละ ล้างแตงล้างอะไรก่อน ใหญ่ ปิดเลยหนาวลมพัด นี่ลมพัดยังแรง
กำลังสบายเลย
ไม่หนาวกันบ่
กำลังเย็นสบายเลย
เย็นสบายแล้ว อ่ะวันนั่ง
หืม
อ่ะเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวพี่บูก่อน
รอพี่บูรอพ่อ ก่อนนะพ่อไปล้างแตงก่อนเอาแล้วเธอไม่ล้างมือบ่
เขาเรียบร้อยมาแล้ว
อาจจะแจงพื้นที่รอเดี๋ยวล้างแตงทุกท่านหลังจากไปล้างแตงมา เดี๋ยวรอพี่บูก่อนนะพี่บูไป อาบน้ำอยู่จะได้กินพร้อมๆหน้ากัน นะก็จะเป็น เมนูเย็นนะครับเย็นนี้นะครับอาหารแลงเย็นนี้ก็จะเป็น ต้ม ต้มหนังหมู แล้วก็ เป็นผัดผักนะครับ มีน้ำจิ้มเนาะแล้วก็มีแตงนะทุกท่าน รอสักครู่แล้วก็ ระหว่างนี้ก็ ให้ทุกท่านดู คุยกันโซเล่กันก่อนนะครับ อากาศเย็นหนาวนะทุกท่านตอนนี้ อากาศเย็นหนาวหนาวเย็น
สรุปจะหนาวจะเย็น
เย็นหนาวหนาวเย็นอืม
เย็นหนาวหนาวเย็น
ครับ ของเล่น ของเล่นอะไรก็ไม่รู้ ดูลูกคงลูกค้าเสียงนี้เจ้าไฟเจ้าท่ายเขาจะแวะไหม
แวะ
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 จ้า
ก็เอาน้ำ
อ๋อ
ขายของด้านข้างกันก็มี เอาน้ำถังบ่
เออมานี่มามานี่มา
เอาตรงนี้บ่
เออมาตรงนี้
ตรงนี้บ่
ทอนเงินไหมน่ะ
ไม่ต้องทอนได้ไหมมันหนักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตังมาใส่
มันยกดาบ สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โจมด่างมันก่อนเลย
โอเค
ได้บ่มีไง
ได้แล้ว
เป็นอย่างซ้ำนี้
โอเค
เฮ็ดเฮ็ดได้สุแนวได้
เออแม่นอยู่ดอก หญิงแกร่ง โน่นฮะก็เดินขับรถอ้อมไปข้างหลังเลยเพราะว่าไทยทางน้ำเลี้ยวกลับไม่ได้
ใช่
<laughs> นะ อ่ะงั้นงับประตูรอเลยเธอเดี๋ยวเรามันดึกแล้วด้วย เก็บตรงนี้รอเราจะได้นั่งกินข้าวกันอร่อยๆในระหว่างรอจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเวลารอ มาเก็บร้านเข้าไปเลย เปิดไปฝั่งหนึ่งมืดแล้วก็เก็บไปเลย
เดี๋ยวเขาดึงตัวนี้เองกำลัง
มัน พื้นมัน ถลอก
ไป
พื้นมันถลอกเสียดาย จนมาเห็นกับตา ดีกว่ามีมองเห็นหัวใจให้เจ้า เอาโต๊ะนี้มาจากไหนนี่ โต๊ะกลมเนี่ย
มาจากบ้าน
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหัวนอนพ่อกับแม่
เหรอ ตัวที่ขาหักก็แบบนี้ใช่ไหม
ตัวขาหักเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ เออ ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่ได้เชื่อมขาใส่เลย อ่ะล็อก ระหว่างนี้ก็นั่ง เอ้ยปิดประตูรอนะทุกท่านแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทานข้าวด้วยกันเนาะ นะครับก็อากาศหนาวเย็นแล้วทุกท่าน คือจะ กินข้างนอกก็ได้อยู่แต่ว่าลมมันพัดแรงหนาว นะฮะพออยู่ในร้านตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นะครับอบอุ่นดีนะครับป้องกันลมเข้าแล้วก็อบอุ่น นี่ถ้าแบบหนาวจัดๆเนี่ยไม่แน่นะอาจจะได้ขนนะครับที่นุ่งที่นอนมานอนตรงนี้กันเลยก็ได้นะครับเพราะว่า บนบ้านผมเนี่ยมันจะหนาวทุกท่านมันจะสูง สูงแล้วก็จะเป็นบ้านไม้นะครับบ้านพื้นก็เป็นพื้นไม้ นะครับเย็นนะทุกท่านเย็น ดึกๆนี่โหยิ่งเย็นเลยนะครับอ่าตรงนี้เป็นปูนเป็นอะไร อ่าอบอุ่นกว่าเยอะเลยนะทุกท่านอบอุ่นกว่าเยอะเลยนะครับ นะ เวลานี้ก็ ปิดไปก่อนครึ่งนึงนะฮะเดี๋ยวเรา กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยปิดทีเดียวเลยนะทุกท่าน ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้นะฮะขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้วนบ๊ายบาย ครับ